เป็นงานที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้ว สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง ชื่องานร้าน Surf Style ครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้าที่ขายทุกอย่างเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ทางทางน้ำอะคือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
คิดว่าคนแบบไหนเหมาะที่จะไปทำงาน Surf Style
ชื่อปั้นนะครับ ปั้น ณภัทรเรียนอยู่ม.เกษตรปีสามวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ตอนไป Work and Travel ตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ปีสองช่วงปิดเทอมครับ ชื่องานร้าน Surf Style ครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้าที่ขายทุกอย่างเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ทางทางน้ำอะตั้งแต่รองเท้าแบบแบรนด์ทะเลหรือแบบว่าวหรือแบบอะไรที่มันไปเล่นที่ทะเลได้มีหมดเลย ของเล่นนู่นนั่นนี่ของจิปาถะของฝากเล็กน้อยแบบพวงกุญแจคือแบบเหมือนเป็นร้านของฝากสำหรับทะเล เป็นงานที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้ว สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง
ว่าร้านมันเป็นยังไงใหญ่แค่ไหน
โหก็ใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามีโซนเสื้อผ้ามีโซนหลายโซนมากเลย ถ้ามองภาพเป็นถ้าเอาเป็นเซเว่นที่แบบมันเป็นแบบตั้งแยกใช่ไหมที่แบบมันจะมีที่จอดด้วยแล้วมีร้านค้าแบบตามเซเว่นแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ที่มันแบบแยกก็น่าจะเอาแบบขนาดคูณห้าได้นะแบบมาต่อๆกัน
ร้านเนี้ยพนักงานแบบต่อชิฟหนึ่งประมาณกี่คน
ก็ถ้า shift เช้าหกคนนะมันจะมีช่วงคาบเกี่ยวที่แบบอาจจะมีคนเยอะขึ้นอะไรก็ไปเปิดร้านนะก็จะมีแบบแคชเชียร์คนหนึ่งสองคนแต่แบบว่าทุกคนหกคนเนี้ยคือทำหน้าที่แทนกันได้หมดเลยก็เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรเปิดร้านได้
หน้าที่หลักที่เราทำเราทำอะไรบ้างอะ
เติมสต็อกพับผ้างานคือมันวนอยู่แค่นี้คุยกับลูกค้าส่วนใหญ่ที่คำถามที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็ห้องน้ำอยู่ไหนแต่ว่าของที่ Surf Style แบบไม่มีห้องน้ำแบบให้ส่วนรวมก็ sorry ครับอะไรอย่างนี้คนที่นี่เหมือนแบบว่าเราเท่าเทียมกันหมดพนักงานก็มาคุณก็ซื้อของนี้ก็แบบเป็นคนที่แบบมาถามคำถามได้แต่ไม่ต้องแบบไปประเคนเหมือนที่ประเทศไทย
เราต้องไปเริ่มงานกี่โมงเริ่มงานกี่โมง
ของผมจะได้ทำแบบเป็นช่วงเช้าอย่างเดียวก็เริ่มตั้งแต่แบบเจ็ดโมงนะแต่ตอนหลังๆมาเริ่มเปิดร้านเป็นแปดโมงอะไรอย่างนี้เลิกประมาณประมาณเที่ยงบ่ายครับบ่ายสามอะไรอย่างนี้
ถึง เรารู้ตารางงานล่วงหน้านานแค่ไหน
เขาจะบอกอาทิตย์หน้าต่ออาทิตย์อาทิตย์เลยถ้าเราไม่ได้ขอเขาอ่ะเขาจะจัดให้เรามั่วเลยแต่แบบว่าเราก็ไปคุยกับเขาได้เขาเข้าใจเราอยู่แล้วเพราะเราแบบเราขอเวลาที่มัน fix ได้ไหมขอทำช่วงเช้าวันนี้วันนี้งานนี้คือ manager ใจดีมาก
แล้วเราเดินทางไปทำงานกันยังไงกลับบ้านยังไง
สกูตเตอร์ครับสำคัญมากเพราะมันแบบค่อนข้างไกลนิดนึงมีปั่นข้ามสะพานจากบ้านนะ
ตอนเราไปเริ่มงานชุดทำงานเป็นยังไง
ช่วง เป็นเสื้อสีน้ำเงินฮะที่ผมได้เป็นลาย Surf Style ได้สองตัวเสียเงินแต่ว่าไม่รู้ยังไงของผมเขาไม่เก็บตังค์ผม ก็เลยเหมือนได้ฟรีมากางเกงก็ของผมใส่เป็นเกงนำแต่ถ้าดูแบบว่าเป็นเพื่อนๆร่วมงานอะไรอย่างงี้ค่อนข้างแฟชั่นนิดนึงอยากวันไหนอยากใส่กางเกงอะไรบ้างก็แบบแล้วแต่ได้หมดเลย
สภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นไงบ้าง
ค่อนข้างเป็นกันเองคือดีมากเลย friendly ทุกคนคือเหมือนปั้นไปใช่ไหมงานนี้แบบวัยรุ่นทำเยอะก็แบบค่อนข้างที่จะดีเหมือนแบบเจอคนวัยใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้ก็เฮฮาดี
ทำงานกี่วันต่อสัปดาห์
คืออาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่เกินสี่สิบชั่วโมงอ่ะบางอาทิตย์อาจจะเป็นห้าวันบางอาทิตย์หกวัน
เขามีสวัสดิการยังไงสำหรับพนักงานบ้าง
ถ้าเป็นแบรนด์ของ Surf Style เลยก็ลดประมาณประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคือเขามีแบรนด์อื่นขายด้วยแบบ Nike อะไรเงี้ยก็มีขาย Birken ก็จะลดสักแบบสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้พักตอนไหนกี่นาทีบ้าง
พอคนไปน้อยเขาจะพยายามให้คนไม่ได้พักพร้อมกันเขาจะเขียนตารางมาเลยแบบประมาณนั้นนะครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
แล้วมื้อกลางวันนะเราหาอะไรกินยังไงอ่ะ
ก็เตรียมมาจากบ้านบ้างอะไรอย่างงี้ครับหรือแบบว่าเพื่อนทำงานร้านอาหารแบบกะดึกปิดร้านเอาของกลับมาแล้วก็เอาอันนั้นมากิน
อ้าว คิดว่า คนแบบไหนเหมาะที่จะไปทำงาน surf style
ถ้าผู้ชายเลยนะคือมันเป็นงานที่ผมมองว่ามันสบายนะแต่แบบมันต้องใช้แรงนิดนึงคือเราต้องแบบอดทนนิดนึงได้ควรตรงต่อเวลานิดนึงฮะถ้าเราหายไปคนนึงเพื่อนเราก็จะต้องทำงานหนักขึ้นอะไรอย่างนี้
ไปทำงานสองที่ร้านอะไรตำแหน่งอะไรได้ rate เท่าไหร่
ไปร้าน Bangkok Bistro ฮะได้ rate สิบสี่ครับเขาเป็นร้านอาหารไทยคนไทยก็ค่อนข้างให้ทำแบบว่าจับฉ่ายนิดนึงแต่หลักๆเลยคือที่ไปเป็นเด็กล้างจานครับเตรียมของแบบวัตถุดิบบางวันก็แบบอ่าเราก็แบบได้ไปหั่นผักกลับมาก็ประสบการณ์ทำอาหารก็เยอะอยู่ฮะ
สัปดาห์หนึ่งเราไปทำที่นี่แหละกี่วันอะ
พยายามจะไปให้ได้ทุกวันเพราะว่าเราร้อนเงินหาข้าวกินฟรี
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ใช่อันนี้คือ key หลักเลยว่าหางานร้านอาหารคือแบบหาข้าวฟรีเขาพยายามขอให้แบบว่าใส่ชุดดำนะเผื่อคนเสิร์ฟขาดอะไรอย่างนี้ก็ออกไปนอกครัวไปเสิร์ฟได้แต่พี่คนไทยเขาใจดีนะเขาแบบช่วงแรกไปผมบอกไม่ค่อยมีเสื้อดำเขาซื้อเสื้อให้ใส่เลยใส่เสื้อ ซี เค เขาซื้อให้เขาใจดีมากวันหยุดงานนี้ปั้นวันนี้ว่างไหมอ่าไปกินข้าวกันก็เป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบเจอคนไทยที่ดี
เราได้ไปเที่ยวไหนบ้าง
ก็มีไปเมืองข้างๆ Destin ครับไปช้อปปิ้งเพราะมันมี premium outlet คือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดวันที่จบงานฮะเช่ารถไปขับไปเที่ยวไปแบบเหมือนแบบน้ำตก
วิธีการไปเช่ารถไปหาจากที่ไหน
ใช้ใบขับขี่กับบัตรประชาชนคนพกไปคู่กันแล้วก็ชำระเงินมันต้องเป็นบัตรเครดิตก็ต้องเป็นชื่อตัวเองที่มันตรงกับใบขับขี่ด้วยไม่งั้นมันจะเช่าไม่ได้ในแอปออนไลน์คือ Temu
นอกจาก outlet เราไปที่ไหนอีกไหม
ไปที่ Cap Island นะขับเรือจากท่าแล้วไปจอดตรงกลางแบบแล้วก็แบบปาร์ตี้กันไปจอดเรือนิ่งๆกลางน้ำแล้วก็ไปเปิดเพลงกินเหล้ากันประมาณนั้น enjoy แบบแล้วแต่คนชอบแต่ว่ามันก็ร้อนนิดนึง
หลังจบโครงการเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
ไป new york ครับไปประมาณห้าวันได้วันแรกไป Times Square ไป The Edge ฮะ
The Edge ที่มันพื้นมันใสๆใช่ปะ
ใช่ ตึกที่หันอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่ามันจะมีตรงจุดหนึ่งที่มันพื้นมันจะเป็นใสๆ
อ๋อใช่ ใช่มีพื้นใสๆมันอยู่ตรง The Vessel Vessel ที่มันเป็นเหมือนเป็นวงๆอะไรเงี้ยขึ้นไปไปตามเก็บจุดตอนนั้นช่วงนั้นเหมือนบิลกินบิลกินเพิ่งไปมาก็ไปตามเก็บจุดบิลกินด้วยไป soho ด้วยลืมไปไป soho ไปช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่ครับผมไปออร์แลนโดต่อดิสนีย์แลนด์ฮะไป Epcot ที่เดียวเลยแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วกลับ
คิดว่าประสบการณ์ไป work ครั้งนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง
ประสบการณ์ที่ได้รับก็ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆเราก็คงไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยถามจริงก็เป็นประสบการณ์ที่คนไปเจอเหมือนกันแบบเออไปลองทำงานลองแบบหาเงินด้วยตัวเองนู่นนั่นนี่แบบก็ดีเหมือนกันครับ